พี่ออส
สวัสดีครับ
พี่ดุล พี่ลี่ไปข้างหลังพี่เอให้ช่วยยกของน้องแป๊บหนึ่ง
<laughs> สวัสดีลูกค้านะครับ เดี๋ยว กลับมา
ไม่เป็นไรค่ะพี่ออสพี่ออสทำไป เดี๋ยวหนูเรียกพี่ดุลพี่ดุลคะพี่แอนเดียเชิญไปช่วย ยกของน้องแป๊บหนึ่ง ซูโม่ด้วยค่ะ พี่ออสเธออย่าเนียนนะ
พบกับผมนะครับ Product Trainer นะครับที่ ร้าน CHUMPHOL โลหะกิจ 8888 นะครับ รามอินทรากม.4 นะครับ ครบเครื่องเรื่องเครื่องมือช่างนะครับ วันนี้ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับโปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ที่จะนำมานะครับให้กับคุณลูกค้า ที่เข้ามา ใช้บริการนะครับ วันนี้เราจะมาเสนอนะครับในผลิตภัณฑ์แบรนด์ของ Skil นะครับ ครบเครื่องเรื่องเครื่องมือช่างนะครับ กับแบรนด์ของ Skil นะครับ แบรนด์นำเข้าจากประเทศอเมริกานะครับ สินค้าคุณภาพมาตรฐานนะครับ ตัวนี้ วันนี้จะมี สินค้าแล้วก็ product ดีๆนะครับ มาแนะนำนะครับ แล้วก็รวมถึงโปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คสัญญาณสักครู่นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ รบกวน ทักแล้วก็เช็คสัญญาณให้กับผมด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมนะครับ Product Trainer นะครับวราสิทธิ์นะครับ อยู่ที่ร้าน CHUMPHOL โลหะกิจ 8888 นะครับ รามอินทรากม.4 นะครับ กับโปรโมชั่นพิเศษนะครับที่ Skil นะครับ ร่วมกับทางร้าน CHUMPHOL โลหะกิจนะครับ จะนำมา แจกแล้วก็มามอบให้กับคุณลูกค้า ทุกท่านเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของ ตัวนี้ครับผม เป็น ไขควงนะครับ เป็นไขควงไร้สายขนาด 4 โวลต์นะครับ ไขควงไร้สาย 4 โวลต์ขนาด 1/4 นิ้วนะครับ ไขควงไร้สายขนาด 4 โวลต์ 1/4 นิ้วมาในแพ็กเกจรูปลักษณ์ที่ สวยงามนะครับ อยู่ในกล่องนะครับ รวมไว้ซึ่ง เครื่องมือนะครับ เป็นเครื่องมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกุญแจนะครับ ไขควง สับหัวใช้งานประเภทต่างๆนะครับ ครบชุดเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไขควงหัวแฉกนะครับ ไขควงหัวแบนนะครับ มีตั้งแต่เบอร์ 0.00 นะครับ แล้วก็ 01 02 นะครับ ไล่ไป แล้วก็มีประแจ ไขควงหกเหลี่ยม ควงบอล ไขควงท็อกนะครับ ตัวนี้ ครบชุดเลยทีเดียวนะฮะ
พี่แอนเดียล็อกเครื่องดูดฝุ่นวันนั้น
ตอนนี้ ครบเซตเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ ตัวเครื่อง1 ทับ 4 โวลต์นะครับ ตัวนี้ขนาด 4 โวลต์ กำลังแรงบิดนะครับไม่สูงนะครับ เหมาะสำหรับงาน DIY นะครับเป็นงาน DIY นะครับงานประกอบโต๊ะตู้เตียงนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับหรือว่าประกอบชั้นวางของนะครับหรือว่าจะใช้ในงาน ขัน ทั่วไปนะครับไม่ต้องการแรงบิดสูงนะครับตัวนี้พกติดตัวเอามีติดบ้านไว้นะครับสำหรับการ DIY ประกอบชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับสามารถใช้งานได้คล่องและก็สะดวกสบายเลยทีเดียวนะครับพร้อมกับหัว ใช้งานนะครับหัวสว่านหัวไขควงใช้งาน ครบครันเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้มีจำหน่ายนะครับที่ร้าน CHUMPHOL LOHAKIT 8888 นะครับของเรานะครับราคาย่อมเยาเลยทีเดียวนะครับสำหรับ สกิลนะครับเราก็มีโปรโมชั่น พิเศษนะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้กับ คุณลูกค้านะครับที่สนใจนะครับเข้ามาช็อปใช้แล้วก็ซื้อสินค้าของแบรนด์สกิลนะครับมันจะมี เราจะมีนะครับ คูปองส่วนลดนะครับคูปองส่วนลด สำหรับแบรนด์สกิลนะครับเมื่อลูกค้าซื้อสินค้าครบ 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาทลดทันทีนะครับรับคูปองส่วนลด500 บาทนะครับหรือลูกค้าซื้อสินค้าของแบรนด์สกิลนะครับในราคา ตั้งแต่ 5,000 บาทขึ้นไปนะครับเราก็จะมีคูปองส่วนลดนะครับ 1,000 บาทนะครับให้กับคุณลูกค้าใช้ลดสินค้าได้ทันทีเลยนะครับเมื่อซื้อสินค้าของแบรนด์สกิลนะครับ โปรโมชั่นดีๆอย่างนี้พิเศษแบบนี้นะครับมีให้คุณลูกค้าที่ร้าน CHUMPHOL LOHAKIT ที่นี่ที่เดียวนะครับอยู่กับผม Product Trainer นะครับวลาสิทธิ์นะครับไปจนถึง เดือน วันที่ 31 มีนาคมนะครับ ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคมนะครับสิ้นเดือนมีนาคมกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับอยากจะเข้ามาดูสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ ไร้สายนะครับหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์แบบไฟฟ้านะครับหรือว่าจะเป็นพวกงานโต๊ะเลื่อยนะครับงานโต๊ะเลื่อยเฟอร์นิเจอร์นะฮะเราก็มีให้คุณลูกค้าครบครันเลยทีเดียวนะครับสินค้าตัวเล็กตัวใหญ่นะครับแบรนด์สกิลเป็นแบรนด์ คุณภาพชั้นนำนะครับนำเข้าจากประเทศอเมริกานะครับ ตัว สินค้า ทุกประเภทนะครับ ตัวนี้งานแบตรับประกัน 2 ปี งานไฟฟ้านะครับสำหรับงานไฟฟ้ารับประกัน 1 ปี ทุ่นแบตมอเตอร์รับประกัน 1 ปีนะฮะตัวนี้ มีให้คุณลูกค้าได้ช็อปใช้กันนะครับ มากมายหลายตัวเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเภทงานแบตเตอรี่นะครับ อย่างเช่นตัวนี้จะเป็นเลื่อยชักไร้สาย สำหรับงานตัดเหล็กตัดอลูมิเนียมนะครับ ตัดไม้ตัดได้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ใบ 6 นิ้ว 9 นิ้ว 12 นิ้ว สามารถใช้ได้นะครับตัวนี้
อย่าเอาของพี่ไปขายอีกนะ
แล้วก็ในส่วนของร้าน CHUMPHOL โลหะกิจของเรานะครับ ก็ยังมีในเรื่องของการให้ เช่านะครับ เครื่อง มือช่างขนาดหนักนะครับ เครื่องมือช่างขนาดหนักขนาดใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ แบบเหล็กนั่งร้านตบดินนะครับ เครื่องตบดิน เครื่องแมงปอขัดปูนนะฮะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องดัดเหล็กนะครับ อุปกรณ์งานก่อสร้างที่ครบครันเลยทีเดียวนะครับสำหรับร้าน CHUMPHOL โลหะกิจของเรานะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของอาณาจักรเช่านะฮะอาณาจักรเช่าที่จะให้ลูกค้านะครับมาเช่า ไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์นะครับ เครื่องมือช่างเราก็มีให้บริการนะครับให้กับลูกค้า ทุกท่านเลยนะครับที่สนใจนะครับ ก็เข้ามาเลือกชมแล้วก็ใช้บริการได้นะครับ ที่ร้าน CHUMPHOL โลหะกิจ 8888 นะครับ ตั้งอยู่ที่รามอินทรากม 4 นะครับ อยู่ติดกับศูนย์รถยนต์โตโยต้านะครับ แล้วก็อยู่ติดกับ สถานี BTS รถไฟฟ้านะครับ สายสีชมพู รามอินทรากม 4 นะครับ ลงสถานี BTS แล้วก็เดินย้อนกลับมานิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ รับรองว่าไม่พลาดอย่างแน่นอนนะครับ กับเครื่องไม้เครื่องมือที่ครบครันนะครับ กับร้าน CHUMPHOL โลหะกิจ 8888 นะครับ แล้วก็อย่าลืมแวะเยี่ยมชมนะครับบูธ Work Pro แล้วก็บูธ Skill นะครับ จะ พบกับผมนะครับ Product Trainer วราสิทธิ์นะครับ อยู่บริการให้กับคุณลูกค้าทุกวันเลยนะครับ ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้นะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันจันทร์นะครับ กลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวผมลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
เพื่อนมึงไปพูดให้มันมีปัญหา ได้ไหมคะ เอา